ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 9 เดือนตุลา67 นะครับ พอดีเมื่อคืนนี้นะครับผมได้ฉีดยาไปนะครับผมใส่ฮิวมิกฟูวิกนะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็สาหร่าย อะมิโน แล้วก็ธาตุอาหารรองเสริม แล้วก็บวกท้ายสุดเป็น zinc นะครับ zinc พอฉีดไปนะครับฉีดตอนกลางคืนค่ำๆนะครับมืดค่ำแล้ว แต่พอมาดูตอนเช้านะครับ ผลปรากฏว่า เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกใบดาบนะครับใบดาบบิดงอนะครับนี่ ใบดาบบิดงอแบบนี้นะครับนี่ใบดาบบิดงอแบบนี้ ครับ ใบดาบบิดงอ นี่ ใบดาบจะเป็นบิดงอนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพผมเดินถ่ายหลายๆต้นนะครับ แล้วใบอ่อน เป็นลักษณะม้วนอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้อยู่บนต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนิ่ง หลายๆหลายๆต้นที่เดินถ่ายแล้วก็ แทรกให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะฉีดแล้วไม่เคยเป็นแบบนี้ก็เลย วิเคราะห์ดูแต่ใบอ่อนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูต้นข้างๆนี้ก็ได้ครับ สะดวกหน่อย นี่ใบดาบตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกใบดาบนี้งอเป็นเสี้ยวพระจันทร์เลยนะครับเป็นเสี้ยวพระจันทร์แต่ที่เป็นใบหางปลาไม่เป็นอะไรนะครับใบหางปลาไม่เป็นอะไรนะครับใบหางปลาไม่เป็นอะไร เดี๋ยวผมจะเฉลยว่ามันมีเหตุมีปัจจัยอะไรบ้างที่ฉีดแล้วเป็นแบบนี้นะครับใบดาบจะงอแต่ใบหางปลาไม่เป็นอะไร แล้วใบอ่อนม้วนกลับหลังนะครับส่วนใบอ่อนใบเพที่มันเกือบจะเป็นใบเพอยู่แล้วไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไร นี่ถ้าเป็นใบอ่อนเนี่ย นะครับมันก็จะมีบิดบิดนิดนึงนะครับใบอ่อนจะบิดบิดนิดนึง สาเหตุที่มันบิดนะครับหนึ่งในเรื่องของใบดาบนะครับใบดาบนั้นนะครับเขามีความเปราะบางแล้วเขามีพื้นที่รับสารได้มากกว่าใบ หางปลานะครับมากกว่าหางปลาพวกนี้นะครับ เขาจึงเกิดอาการ toxic นะครับก็คือ อาการที่เขาเรียกว่าเป็น โทษต่อพืชนะครับ พอขยับมาเป็นใบอ่อนนะครับใบอ่อนที่อ่อนจริงๆนะครับแล้วเขามีผิวเซลล์ของเขามันบางอยู่นะครับมันเปราะบางพอเปราะบางแล้วนะครับในพื้นที่การรับสารมันก็เยอะนะครับ มันเยอะพอเยอะก็ทำให้มีอาการใบม้วนห่อนะครับห่อกลับด้านหลังนะครับแต่ถ้าเป็นใบเพไม่เป็นนะครับใบเพไม่เป็นเนื่องจากว่ามันเป็น ใบที่เริ่มแก่นะครับเริ่มแก่มีผนังเซลล์มีสารคลอโรฟิลเริ่มสังเคราะห์แสงได้นะครับสารคลอโรฟิลต่างๆก็จะช่วยนะครับในเรื่องของการ ดึงหน้าผนังเซลล์เพื่อไม่ให้ม้วนงอแต่ถ้าเป็นใบอ่อนแบบใบอ่อนแบบสะท้อนแสงเลยอ่ะมักจะเป็นนะครับ คราวนี้ขยับมานะครับ พอลักษณะใบแบบไหนเกิดอาการอย่างไรแล้วนะครับ ขยับมา สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลงข้างล่างผมอยู่บนโคก สาเหตุเพราะอะไรนะครับ ครับสาเหตุเกิดจาก ได้รับสารเคมีเข้มข้นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะดูฝั่งนี้ผมได้เห็นใบอยู่ นี่ครับใบมันจะม้วนห่อนี่ครับนี่ถ้ามันอ่อนจริงๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะม้วนกลับหลัง รับสารเคมีนะครับมากเกินไปนะครับมากเกินไป คืออย่างที่หนึ่งมากเกินไปก็คือหนึ่งในเรื่องของการที่เราไม่ได้วัดไม่ได้ตวงนะครับก็คือเทกะเอานะครับเทกะเอา มันก็อาจจะมีเลยบ้างนั่นคือความเข้มข้นข้อที่หนึ่งนะครับ คือปกติถ้าให้ชัวร์ที่สุดก็ต้องอาศัยสลิงนะครับสลิงแต่เมื่อวานนี้สลิงหาสลิงไม่เจอนะครับ แล้วสลิงที่เจอก็เป็นดอกคือเป็น ยางรองมันนะครับมันหลวมมันเสียมันดึงไม่ขึ้นก็เลยเทกะนะครับเมื่อวานนี้ ก็พลาดด้วยตัวเองนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สอง ถังนะครับถังที่ฉีดนะครับก็เป็นเหมือนกันนะครับถังที่ฉีดหมายถึงว่าเขาบอกว่า10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่บังเอิญถังเรามันมีแค่16 ลิตรอย่างนี้เป็นต้นเราลืมเราคิดว่าถังมันจะมีขนาดเดียวกันมันมี16 ลิตรมี18 ลิตรมี20 ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับต้องดูดีๆนะครับเรื่องถังก็มีส่วนนะครับมีส่วนที่จะทำให้ทุเรียนนี้เป็นแบบนี้นะครับ3นะครับประเด็นที่3ก็คือ ธาตุบางธาตุอ่ะมันเข้มข้นเกินไปนะครับเข้มข้นเกินไปเมื่อคืนนี้ผมใส่ ก็ พลาดนะครับในเรื่องของสารที่ใช้38ผมใส่ซิงค์ไป38 10 ซีซีครับเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่าหนักอยู่นะครับ38นะครับ คือจริงๆถ้า38เนี่ยเขาต้องฉีดในลักษณะที่เป็นใบเพอย่างเดียวนะครับใบเพที่เขาจะทำดอกนะครับแต่ไม่ควรที่จะมาฉีดใบดาบใบอ่อนอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น สารที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับคือปริมาณเปอร์เซ็นต์มันสูง 38% นะครับนั่นคือข้อที่4นะครับข้อที่5ขวดมันนะครับขวดยานะครับ ฉลากมันหลุดออกเราจำไม่ได้นะครับไม่ได้เอา ปากกา marker เขียนนะครับนานๆไปนะครับเอามาใช้นะครับ 4-5-6 เดือนนะครับเอามาใช้คราวนี้ ฉลากมันหลุดนะครับพอมันหลุดแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในการใช้กี่ซีซีอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นสาเหตุเหมือนกันนะครับ ข้อที่5ครับ รวมสารบางอย่างมันปฏิกิริยา มันทำปฏิกิริยาต่อกันนะครับที่ทำให้เพิ่มฤทธิ์นะครับไม่ใช่ลดฤทธิ์นะครับให้เพิ่ม อิทธิฤทธิ์มากขึ้นนั่นเองนะครับให้เพิ่มนะครับยิ่งให้เพิ่มมันก็ยิ่งทำให้ใบอ่อนใบพืชของเรา <coughs> มันเกิดอาการนะครับเช่นกรณีอย่าง ธาตุ ซิงค์ ไปเจอกับธาตุ กำมะถันนะครับ หรือกำไป ธาตุกำมะถันไปเจอกับฟอสฟอรัสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือธาตุกำมะถันไปเจอกับธาตุโบรอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีส่วนนะครับมีส่วนที่ใบพืชจะเป็น toxic นะครับก็คือจะเป็นใบม้วนนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ จะเป็นใบม้วนใบดาบอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับข้อที่6นะครับ ข้อที่6ใส่สารจับใบเยอะครับใส่สารจับใบเยอะก็เป็นนะครับโดยเฉพาะที่ยี่ห้อที่คุณภาพ ไม่ดีพอนะครับพอเราใส่ไปเยอะนี่มันก็จะมีอาการแต่ของผมนี้ไม่มีนะครับผมใส่จำนวนน้อยครับ1 cc 2 cc นะครับไม่เกินนั้นนะครับ ส่วนมาก จะไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหานี้สังเกตได้ถ้าเกิดจากอาการของสารจับใบมันจะซึมมันจะฉ่ำนะครับใบนี้มันเหมือนโดนน้ำร้อนลวกนะครับ แต่อันนี้มันงอเฉยๆนะครับงอเฉยๆผมดูใบอ่อนแล้วนะครับใบอ่อนมันไม่ลวกถ้าเป็นลักษณะใบอ่อนแบบลวกๆเป็นเปียกน้ำฉ่ำเนี่ยแสดงว่าสารจับใบเยอะแต่นี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เกิดจากแมกนีเซียมสูงนะครับนี่คือเฉลยได้เลยว่าแมกนีเซียม 38% ผมไปเปิด ใน Shopee ดูมือคู่นี้นะครับดูมือคู่นี้ในขวดที่ผมเคยซื้อนะครับไปย้อนดูในสถิติหรือประวัติในการซื้อผมไปดู 38% สูงนะครับใส่ 10 ซีซีเมื่อคืนนี้แล้วก็ถังน้ำ 16 ลิตรเลยหนักไปหน่อยนะครับนั่นคือแค่นั้นอย่างอื่นจะไม่เป็นปัญหานะครับในตัวอื่นวิเคราะห์ดูแล้วนะครับธาตุอาหารรองเสริมก็แค่เปอร์เซ็นต์เดียว ก็ไม่มีส่วนทำให้ ทุเรียน toxic นะครับแล้วก็สาลายอะมิโนก็ฉีดประจำอยู่แล้วนะครับก็ขวดเดิมนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของ humic fulvic ก็ใส่ทุกครั้งก็ไม่มีปัญหาเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับ humic fulvic เพื่อปรับค่าน้ำนะครับก็ไม่มีปัญหาก็มีแต่สิ่งดีๆมีแต่เป็นคุณนะครับแต่ที่หนักไปก็ดูแล้วนะครับสรุปมาเป็น ธาตุของ zinc นะครับ 38% เมื่อคืนนี้แล้วก็ ขนาดลิตรนะครับจำนวนถังฉีดนะครับมันเป็น16เมื่อเช้านี้นะครับผมไปดูมัน16ลิตรแต่ ถังก่อนนั้นรู้สึกแบตเตอรี่มันเสียมันฉีดมันออกไม่แรงนะครับก็เลยเปลี่ยนถังพอเปลี่ยนถัง ก็ลืมดูไปนะครับว่ามันกี่ลิตรนะครับพอไปดูเมื่อเช้านี้นะครับเห็นใบทุเรียนใบบิดใบงอแล้วค่อยไปเช็คทีหลังนะครับดูแล้ว16ลิตรเองนะครับก็คงจะเป็นประสบการณ์ที่มีราคามากนะครับสำหรับ วันนี้นานๆครั้งนะครับจะฉีดอย่างนี้1ปีนะครับเป็นปี เกือบ2ปีนะครับที่เกิดอาการใบบิดใบงอแบบนี้นะครับ ก็หลงลืมนะครับด้วยความไม่ระมัดระวังนั่นเองแต่ไม่น่าจะเสียอะไรมากนะครับไม่น่าจะร่วงเดี๋ยวจะดูก่อนว่าร่วงหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าร่วงเดี๋ยวทำคลิปวันต่อไปเดี๋ยวผมจะ บอกว่าร่วงหรือไม่ร่วงนะครับนี่กรณีบิดอย่างนี้นะครับ คืออย่าบอกว่าเป็นเพี้ยแมลงนะครับบางคนบอกว่าเพี้ยกินเพี้ยดูดไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้มันไม่พันนะครับเมื่อวานนี้เพิ่งถ่ายคลิปไปก็ไม่พันนะครับแล้วเพลี้ยพวกนี้ผมฉีดทุก7วันทุก10วันนะครับดูที่อาการนะครับถ้าอาการนิดหน่อยนี่ผมจะฉีดในเรื่องของยาเพลี้ยยาเชื้อราแมลงนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นเกิดจากสารรับสารเคมีมากเกินไปนี่ครับใบบิดงอนี้ นะครับถ้าใบบิดงอโค้งๆอย่างนี้นะครับอย่ามองว่าเพลี้ยนะครับถ้าเพลี้ยมันจะบุ๋มนะครับ เพราะว่าเราดูทุกวันเราจะรู้นะครับว่ามันคือ มีสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับผิดพลาดเพราะอะไรเราจะรู้เองนะครับอันนี้ด้วยสารเคมีเข้มข้นนะครับประมาณนี้ ก็มันแรงเยอะเกินไปนะครับผมลืมดูไปว่ามันเป็นของ 38% ของซิงค์นะครับ แต่ยาเขาดีนะครับยาเขาดีแต่มันอยู่ที่เราใส่เยอะเกินไปนะครับใส่เยอะเกินไปจริงๆใส่สัก5 ซีซีก็พอนะครับเพราะว่ามันคือเราไม่ได้ฉีดในเรื่องของใบอ่อนหรือใบเพนะครับแต่จริงๆยาเนี่ยเขาใช้สำหรับ ที่กำลังจะเอาดอกนะครับเพื่อเข้าเขียวเสริมธาตุอาหารให้เต็มที่อย่างนี้เป็นต้นเขาก็ใช้ธาตุอันเดียวกันนี้แหละครับ ที่อาจารย์เขาแนะนำมาก็ใช้อันเดียวกันนี้แต่ก็ใช้กับทุเรียน ที่มีผลผลิตนะครับแล้วก็ใช้กับใบเพนะครับแต่เรามาเจอใบอ่อนใบดาบนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณเข้มข้นมันก็เลยออกอาการ toxic นะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะมาเล่าแล้วก็เฝ้าระวังนะครับในสวนทุเรียนนะครับฉีดผสมหลายครั้งนะครับถ้าหากเราดูไม่ดีมันก็จะออกอาการข้อผิดพลาดประมาณนี้ผมคาดว่าน่าจะเดี๋ยวสารเคมี ถ้าทุเรียนมีไม่หลายต้นนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกเป็นวิธีแก้ก็ให้ฉีดน้ำใส่นะครับให้ล้างสารนะครับความเจือจางมันจะลดน้อยลงนะครับความเข้มข้นมันจะลดน้อยลงมันจะเป็นสารที่เจือจางมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้มันร่วงนะครับแต่ถ้ามันไม่คลี่กลางนะครับถ้าสารมันไม่คืนนะครับมันไม่คืนมันก็จะร่วงนะครับมันก็จะร่วงก็เป็นประมาณนี้ดอกยอดอ่อนใบอ่อนเราก็จะเสียไป นะครับ แต่ดีนะครับมันส่วนมากมันจะเป็นใบอ่อนนะครับ ในปริมาณที่ผมฉีดนะครับ ส่วนมากหลายๆต้น โดยประมาณเกิน 50% จะเป็นใบเพนะครับ จะเป็นใบเพ แต่มันก็มีใบอ่อนที่ประปรายนะครับ ประมาณ5 โคก 10 โคกประมาณนี้นะครับ มันก็เลย มีปรากฏให้เห็นนะครับ ผมก็ ถ่ายต้นเดียวนี้แหละครับ แต่ผมมีภาพผมขี้เกียจเดินนะครับ มันไปอยู่ห่างๆมันอยู่ลึกๆนะครับ แต่ผมเดินมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ผมก็ถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวผมจะแทรกให้ดูว่าอาการมันเป็นแบบไหนอย่างไรเพื่อประกอบ เพื่อพิจารณานะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้ ดูเป็นตัวอย่างว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วใบมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะได้มีประสบการณ์ร่วมกัน ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ